Matichon Podcast.
Matichon Podcast สะพานแห่งกาลเวลา ยุคใหม่ของการเปลี่ยนอวัยวะ โดยไพรัตน์ พงศ์พานิช การปลูกถ่ายอวัยวะของคนคนหนึ่งให้กับอีกคนหนึ่งนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ต้องคำนึงถึงรายละเอียดปลีกย่อยอันเป็นอุปสรรคให้ต้องก้าวข้ามให้ได้มากมาย หนึ่งในจำนวนนั้นก็คือความเข้ากันได้ของอวัยวะที่ได้รับบริจาคมา กับร่างกายของผู้ที่จะรับเอาอวัยวะนั้นไป ซึ่งขึ้นอยู่กับกรุ๊ปเลือดของผู้บริจาคว่าสามารถเข้ากันได้กับผู้รับบริจาคอวัยวะหรือไม่ มนุษย์มีกรุ๊ปเลือดหลักๆอยู่ สี่ กลุ่มคือ A B เอ บี และ O โดยที่เอนไซม์ในเลือดกรุ๊ปหนึ่งอาจแสดงปฏิกิริยาต่อต้านกับกรุ๊ปเลือดอื่นๆได้ ส่งผลให้ร่างกายของผู้รับบริจาคอวัยวะแสดงปฏิกิริยาปฏิเสธการปลูกถ่าย ตัวอย่างเช่น ผู้ที่มีกรุ๊ปเลือด O จะสามารถรับอวัยวะที่ได้จากผู้ที่มีเลือดกรุ๊ป O ด้วยกันเท่านั้น แต่ผู้ที่มีเลือดกรุ๊ป A B และ เอ บี สามารถรับอวัยวะจากผู้ที่มีกรุ๊ปเลือด O ได้เป็นต้น ที่เป็นเช่นนั้น เพราะชนิดของกรุ๊ปเลือดนั้น ถูกจำแนกด้วยสารที่ทำหน้าที่กระตุ้นให้เกิดภูมิคุ้มกันที่เรียกว่าแอนติเจน คนที่มีเลือดกรุ๊ป O ไม่มีแอนติเจนที่ว่านี้ทำให้อวัยวะของผู้ที่มีเลือดกรุ๊ปนี้สามารถนำไปปลูกถ่ายให้กับคนในกรุ๊ปเลือดอื่นๆได้ทั้งหมดนั่นเอง ความพยายามที่จะแก้ไขปัญหาข้อนี้เพื่อบรรเทาการขาดแคลนอวัยวะบริจาคสำหรับปลูกถ่าย มีมาตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ แปดสิบ แม้จะได้ผลอยู่บ้าง แต่กระบวนการก็กินเวลานานหลายวันจนใช้การไม่ได้ ต่อมาในปี สองพันยี่สิบสอง ทีมวิจัยทีมหนึ่ง พัฒนากระบวนการที่สะดวกรวดเร็วกว่าขึ้นมา เพื่อเปลี่ยนเอนไซม์ของอวัยวะบริจาคให้เป็นอวัยวะกรุ๊ป O เรียกว่า เอนไซม์ Converted O หรือเรียกสั้นๆว่า อี ซี โอ สตีเฟน ไวเทอร์ส ศาสตราจารย์เกียรติคุณ สาขาชีวเคมีของมหาวิทยาลัยบริติชโคลัมเบีย หัวหน้าทีมวิจัยดังกล่าว ใช้กระบวนการที่พัฒนาขึ้นมาใหม่นี้ เปลี่ยนปอดที่ได้รับบริจาคจากผู้ที่มีเลือดกรุ๊ป A ให้กลายเป็นกรุ๊ป O ได้สำเร็จ แต่ไม่ได้ปลูกถ่ายอวัยวะที่ปรับเปลี่ยนใหม่นี้ให้กับใคร แม้ว่าโดยหลักการแล้วจะเป็นไปได้ก็ตามที ทีมวิจัยของศาสตราจารย์ไวเทอร์สเพิ่งทำการวิจัยครั้งใหม่เพื่อพิสูจน์แนวคิดเรื่องนี้โดยใช้ไตจากผู้ที่มีกรุ๊ปเลือด เอ และใช้ปลูกถ่ายให้กับใครไม่ได้ นำมาเปลี่ยนให้เป็นไตกรุ๊ป โอ โดยการนำเอาไตบริจาคไปแช่ไว้ในของเหลวพิเศษใช้เวลานานราวสองชั่วโมง ศาสตราจารย์ไวเทอร์สอธิบายว่าการแช่อวัยวะบริจาคไว้ในของเหลวที่ทำขึ้นเป็นพิเศษนี้เป็นขั้นตอนปกติในการรักษาอวัยวะบริจาคให้อยู่ในสภาพเหมาะสมก่อนที่จะมีการปลูกถ่ายแต่ถ้าจะเปลี่ยนอวัยวะให้ต่างออกไปจำเป็นต้องเติมเอนไซม์พิเศษลงไปในของเหลวดังกล่าวเพื่อให้ทำหน้าที่ขจัดแอนติเจนของกรุ๊ปเลือดที่ก่อให้เกิดการปฏิเสธอวัยวะออกไปนั่นเอง อย่างไรก็ตามกรรมวิธีดังกล่าวนี้ไม่สามารถใช้ขจัดแอนติเจนของอวัยวะบริจาคเป็นการถาวรได้ แต่กระนั้นก็ยังสามารถยับยั้งไม่ให้เกิดปฏิกิริยาต่อต้านแบบเฉียบพลันที่ถือว่าเป็นการต่อต้านที่ร้ายแรงที่สุดของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายได้อยู่ดี เพื่อพิสูจน์ความเป็นจริงเรื่องนี้ทีมวิจัยใช้ไตที่ถูกปรับเปลี่ยนดังกล่าวไปปลูกถ่ายให้กับผู้ป่วยกรุ๊ปเลือด เอ ที่มีภาวะสมองตายโดยได้รับความยินยอมจากครอบครัวผู้ป่วยรายนี้แล้ว ในกรณีการปลูกถ่ายทั่วไปแพทย์จะฉีดสารแอนติบอดีให้กับผู้รับการปลูกถ่ายเพื่อป้องกันการเกิดการปฏิเสธเฉียบพลันดังกล่าว แต่ทีมวิจัยไม่ฉีดสารป้องกันใดๆในการทดลองครั้งนี้เพื่อดูว่าร่างกายของผู้ป่วยสามารถทนรับไตที่ถูกปรับเปลี่ยนได้นานมากน้อยเพียงใด ทีมวิจัยพบว่าไตที่ผ่านการปรับเปลี่ยนสามารถทำงานได้ดีเยี่ยมอยู่นานถึงสองวันหลังจากการปลูกถ่ายเสร็จสิ้นลง โดยไม่ปรากฏวี่แววว่าร่างกายจะปฏิเสธการตอบสนองของภูมิคุ้มกันของร่างกายผู้รับปรากฏให้เห็นในวันที่สาม เมื่อไตที่ปลูกถ่ายเริ่มผลิตแอนติเจน Type A ออกมาแต่ไวเทอร์สบอกว่า ถ้าหากเป็นกรณีการปลูกถ่ายจริงๆแพทย์มีหลายวิธีการมากที่จะนำมาใช้เพื่อลดการปฏิเสธของร่างกายผู้รับที่เกิดจากการสร้างแอนติเจนทำนองนี้ลงให้เหลือน้อยที่สุดได้อย่างเช่นการใช้กระบวนการกดภูมิคุ้มกันของร่างกายเป็นต้นซึ่งจะช่วยยืดระยะเวลาออกไปได้เป็นอย่างดี ทีมวิจัยระบุไว้ในรายงานผลการวิจัยว่าด้วยกรรมวิธีปรับเปลี่ยนอวัยวะบริจาคดังกล่าวนี้เชื่อว่าจะช่วยให้ผู้ที่ต้องการอวัยวะบริจาคสามารถเข้าถึงอวัยวะบริจาคได้มากขึ้นเร็วขึ้น และแม้จะยอมรับว่า กรรมวิธีปรับเปลี่ยนนี้ยังจัดว่าอยู่ในขั้นเริ่มต้น และจำเป็นต้องมีการศึกษาวิจัยต่ออีกมากก่อนที่จะสามารถนำไปปรับใช้ แต่จากผลการทดลองครั้งนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าวิธีนี้ใช้ได้ผลจริงๆ อาจบางทียุคใหม่ของการปลูกถ่ายอวัยวะได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ